สวัสดีครับทุกคน ลำโพงบลูทูธว่ะ จากเซเว่นนะครับ ของ KitKat น่าสนใจ ที่ผมซื้อเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ผมอยากกินช็อกโกแลตข้างใน แต่ช็อกโกแลตมันยังไม่เย็นอ่ะ เดี๋ยวผมเอาลำโพงไปแช่ก่อนนะ จะได้เย็น ได้ปะวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวแกะก่อนนะ แกะให้ทุกคนดู เฮ้ยมีกระดาษ คู่มือว่ะ มีคู่มือ โอเค ดีหนึ่ง ตอนแรกผมเห็นนานแล้วนะ แต่ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่า ไม่มีตังค์ <laughs> ล้อเล่น ผมคิดว่ามันเป็นของเล่นไง ดูดิ สวยป่ะทุกคน โคตรสวยอะนะ สวยปะ เป็นแบบตั้งทุกคน อันนี้หมุนได้ปะวะ เฮ้ย หมุนได้ว่ะ น่าจะเป็นเสียงอะเนาะ อันนี้เป็นที่ปรับระดับเสียงทุกคน โอเค มีออน แล้วก็โหมด ที่ชาร์จแบต ถือว่าดีนะคนสวยมาก มันมีหลายสีนะ มี เดี๋ยวให้ดู นี่ ผมชอบสีนี้ มันแปลกที่สุด อันนี้แค่เปลี่ยนด้านล่าง อันนี้ ด้านล่างสีขาวใช่ปะ มันจะสีทองเว้ย ไอตัวหมุนอะ ทีนี้ผมไม่เอา เอาสีเงิน แล้วก็ สีครีม สวยดี โอเค เราจะลองเปิดกันนะ ไม่รู้ว่าเขาใช้แบตมาให้หรือเปล่า
Power on.
ว้าว
Bluetooth mode.
สุดยอด เสียงน่าจะดีนะทุกคนนะ ราคา 259 บาทนะ ในเซเว่นนะ โอเค บาย ล้อเล่นนะ ยังไม่ให้ดูด้านในเลยว่าด้านในมีอะไรแถมมาบ้างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ นี่นะครับทุกคนสำหรับด้านในนะ จะมีช็อกโกแลต 2 ชิ้น ด้านข้างก็นี่ อุ้ย มีสาย ชาร์จแบตให้ด้วย สายชาร์จแบต โอเค ถือว่าดี แต่อะแดปเตอร์ไม่น่าแถมมา ไม่หรือมันมีอะแดปเตอร์ มันมีสองข้างอะแดปเตอร์ไม่ยอมแถมมา หรือเราโดนขโมยวะ เขาแกะไปแล้วปะ แต่ KitKat ด้วยทุกคน สุดยอดเลย 259 บาท ทุกคนครับ ราคาข้างกล่องมันเขียนว่า 339 บาทนะ แต่พอผมมาซื้อที่เซเว่นอะ ราคามัน 259 บาทเอง ถือว่าถูกเลยนะ